พี่เจ้ายืนที่แม่ พี่ อ้ายสิบอก เออ นี่เจ้ายืนพี้ นี่เจ้าย่างฮิมพี้ และเจ้าหว่านไปเจอ นี่
ฉีดแฮง
ปลูกให้มันเถิงกัน เฮาเฮ็ดกะเถิงกันอยู่แล้วนี่ พอแล้ว เจ้าบ่ต้องหว่าน เจ้า มันสิหลายโพด นี่เจ้าหว่านสีฮิมนี่ เจ้าก็ค่อยว่าสาดไปที่ปุ๊บ
นี่
พอเข้ากลางเจ้าก็แฮงๆ จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็พู้น เข้าใจบ่ นี่ ตรงนี้เจ้าก็ซี้
ตู้คำสอนดีเว้ย
คือบ่ตู้
คือ
นี่เด้อ เจ้า พอเข้ากลางปุ๊บเจ้าก็สาดไปแฮงหน่อยหนึ่ง เลี้ยงตู้นะ
เอาถือก่อย
อีกหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้ก็โอเคแล้วนี่
ถือข้าวสารสิ โอ้ยเนาะ ข้าวเปลือกสิ
ได้บ่ ได้ พี่เจ้าย่างฮิม เจ้าบ่ต้องเข้าไปกลางดอก พอฮอดกลางเจ้าก็สาดไปแฮงสิ ฮิมเจ้าก็น้อยหนึ่ง
พอแล้วมั้ง สอนพอแล้วมั้ง แล้ว
พอบ่
พอแล้ว
นั่นแหละ นี่
บัดมันออก บัดมันออกจึงฮู้เด้
เอา พี่พอแล้ว พี่จะย่างมาจุดนี่ เออ สาดไป เออ ระวังมันขึ้นข้างหน้าเลย เออ พอกลางพวกเจ้าก็
สาดไป ฉีดแฮงนี่ ฉีดมาแฮงนี่
แฮง
<laughs> บ่เอานี่นะ บ่เอา
เออ โอ้ เฮ็ด เออ อย่าให้มันขึ้นข้างหน้าเด้อ หยุด
พี่บ่ถึงพี่นะ พี่บ่ถึงพี่
ไป
พี่บ่อนยืน พี่บ่ถึงพี่
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ หรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าเฮาคาดเฮาไถเรียบร้อยเนาะ ก็สิหว่านข้าวบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้องมะนาวเพิ่นก็ลุยก่อนเลย แต่ว่าทางเฮานี่ยังบ่ได้กินข้าวเช้า ตู้สีก็ผู้คุมปิ้งเขียดปิ้งกบอยู่เนาะทางหลังพี่น้องเอ้ย ก็สิหว่านถ่าพี่น้อง ก็ได้ไฮ่หนึ่ง ไฮ่บักใหญ่เติบเนาะ เป็นจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ตู้คำหน่อยเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำกับตู้สีและทีมงานปันสุข มีกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สิเป็นจังใด น้องมะนาวเพิ่นขอหว่านเอง จัดไปเลยเพิ่นว่าเนาะ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกัน ผลงานเนาะ ปีนี้ก็ปีแรกที่ว่าตู้คำได้มาซอยน้องมะนาว เพราะว่าเฮาได้ตั้งใจอยากซอย เฮาก็สิซอยให้เต็มที่ และก็ซอยส่ำที่ซอยได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตู้คำก็เฮ็ดนาตู้คำนำแน่เนาะ ปีนี้เฮ็ดทั้งนาป้านำ เพื่อ ฝนตกก็อยากไถฮุดแล้วเนาะอยากให้ไถฮุดให้มันแล้วแล้วก็สิไปไถตะกร้าไว้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตู้คำก็สีวานเอาน้ำคือกัน หาใหญ่กับสีวานทั้งวานทั้งดำเนาะตู้คำกับพี่น้องเอ้ย ก็เป็นกำลังใจให้เด้อเนาะไปเพื่อมาเป็นเสียเวลาเนาะมันสีสาย เฮากะ ไปหว่านข้าวให้นี่ก่อนเนาะให้แรกแหกมันข้าวงามข้าวได้ๆออกดกออกผล ยัดได้ข้าวปลูกเพิ่นบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะมื้ออื่นให้เพิ่นหามาให้ได้อีกหนึ่งกระสอบเลยคือว่าจบเลยพี่น้องเอ้ยอ้าว โอเคพี่น้องก่อนอื่นก็ ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเนาะเบิดทุกคนทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับเบิ่งขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องเอ้ยไป เบิ่งน้องมะนาวหว่านข้าว let's go โอ้ถูกควันแท้นะ <laughs> ปิ้งกบเพิ่นเนาะผู้ปลา
มากันเนาะ
ยังเมื่อนึงบ่เชย
จื้อบ่จื้อบ่ฮอดใส่ฮอดใส่ฮะ ผู้ปลาเพิ่นหว่านข้าวพี่น้องเอ้ย ไผบ้านบ่นี่ เออ
จักรวาลเห็นแล้วแล้วไฟน่ะ
จะบ้านให้ได้รถไฟนั่นน่ะ
มันก็บ่เวลาปกติกันเด้อโอ้ยจะวานห้างไปบ้านที่เลยฮะ
เออ ตู้จบเลย
อย่างน้อยยังคงดิ
ผักจับให้ในบาทหนึ่ง
อย่างน้อยเนาะ
ขอชีบาน
ที่บ้านบ่
ให้มันเลี้ยว
อืม
ช่วยกัน
แม่นั่นแหละ
เดี๋ยวอัน
งานไวก็แล้วไว
ขอจะเอาทางนี้เด้อ มองนั่นน่ะมันลงมาได้เด้อพี่น้อง มองนั่นมันลงมาได้ตู้
ใช่ นั่นบ่
แม่นขอลงน่ะมันติด้
โอ เหนียวเนาะ
แห้งมันติดรถแหละมันหนักมีแต่ว่าเขาคอยสะไปได้เนาะ
เออบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
พอมันออกเข่าอะไรให้นาวกับน้องมะนาวลกไปดำใส่ก็ได้
แม่น
ข้าวเช้ากินเลย
ยังแล้ว
<laughs> ตอนแรกมาตั้งแต่เช้าพี่น้องเลยเนาะ
แต่
แต่ว่าน็อตมันบ่ได้หันหลายปีเลยเนาะก็หันอยู่แต่ว่า ตั้งแต่ขึ้นแล้วเข้าก็บ่ได้หันเลย ก็หันยาก
งัดตีนรถเนาะ
แม่น รถไทยเนี่ยพี่น้องเลย เป็นข้าวยังอันนี้ข้าวพันยังอันนี้
เตี้ยเรงแล้ว
แต่ว่ายังฟังนั่นก็ยังอยู่เนาะ
มันเป็นข้าวกลางแล้ววะนี่เนาะ
ผมมีถ้วยเนาะเฮ้ย
แม่นบ่ข่อยกลางข่อยเตี้ยเรงเงาเนี่ย
ข้าว
ขอร้อ
ข้าวดอเนาะเออ
ได้ได้ ไปบ้านเบิดได้ชุดแต่พอไร คือเห็นเจ้าเฮ็ดที่ใดเมื่อกี้
จะก็บ้านนี่เนาะ
เจ้าให้แม่น้องหน้าบ้านทางนี้
แม่น
จื้อบ่จื้อบ่ฮอดใส่ฮะ
มันต้องย่อไปตั้งอยู่พุ่นเวลาเฮาอันนั้นมันจึงบ่เหี่ยมันเหี่ยก็เหี่ยใส่
ริมเนี่ยบ่ดีคอยตั้งเอา
นะ
เสียตามหวยเลยหมอนทำเลย
เนาะ
ตักเป็นเขาเนาะ
พี่เฮีย เอาคอยใส่เอา แต่บ้านเติมน้ำ ดู ฮอดใช้เมื่อกี้ให้บ้านเขาใช้เมื่อกี้ โอเคได้ สาธุ
ไป
ไปเบิ่ง พุ่นเข้าหิมพุ่น <laughs> น้องมะนาว พี่เจ้าวันเดี๋ยวคืออ้ายบอกเมื่อกี้เด้ ฝ่ายนี้น้องมะนาวบ้านเด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งเด้อ
แบบตอนออกบ่
แม่นมาตอนออก มันสิเป็นจังไดเนาะ
หลังจากเข้าลงดินได้มันก็บ่เกินอีกทิศหนึ่งหรือสองทิศมันก็เริ่มแตกออกเริ่มนิ้วสองนิ้วแล้ว
มันก็ออกเป็นประตู ให้นี่เจ้าว่าสิเหนียวบ่
อันนี้เราต้องไถให้ใหญ่เบิ่งก่อนมันยังตู้พอเข่ามันก็บ่หลายเลย
บ่เหนียว เนาะ ลงของพุ่นบ่
ลงทุนก่อน
ให้บุ้ง
ให้บุงแล้ว
โอเค ใส่ดูเนาะ ตัวเขาบ่ได้เอาตรงมันงามก่อนเนาะ
แม่นเอาทางมันงามก่อน
งามจังเป็นมา พี่เจ้ายืนที่ไหม พี่ก็อ้ายสิบอกเออ นี่เจ้ายืนพี่ นี่เจ้าย่างหิมพี่และเจ้าบ้านมันเจอ นี่
สิแห้ง
ผูกให้มันเทิงกันเอาเฮ็ดกะเทิงกันอยู่แล้วนี่
นี่
พอแล้วเจ้าบ่ต้องบาน เจ้ามันสีหลายโพด นี่เจ้าบ้านสีหิมนี่เจ้าก็คอยประสาทไปที่ปุ๊บ
อืม
นี่
นี่
พอเข้ากลางเจ้าก็แห้งๆจักหน่อยนึง แล้วก็ฝุ่น เข้าใจป่ะ
อืม
นี่ ตรงนี้เจ้าก็ซี่
ดูคำสอนดีเว้ย
คือประตู
คือ
นี่เด้อเจ้าพวกเขากลางปุ๊บเจ้าอะสาดไปแห้งหน่อยนึงเลี้ยงตู้นะ
เอาถือก่อย
อีกนิดนึงเนาะ อันนี้ก็โอเคแล้วนี่
ถือข้าวสารสิโอ้ยเนาะข้าวเปลือกสิ
แมน ได้บ่
ไง
ที่เจ้าย่างหิมเจ้าไม่ต้องเข้าไปกลางดอก เพราะฮอดกลางเจ้าก็สาดไปแห้งสิ หิมจะก็น้อยนึง
พอแล้วมั้งสอนพอแล้วมั้งแล้วเลย
พอบ่
พอแล้ว
นั่นแหละนี่ชื่อเด้อ
บัตรมันออกบัตรมันออกจึงหู้เด้
เอา พี่พอแล้วพี่จะย่างมาจุดนี่เออสาดไป เออระวังขึ้นคณะเลย
อืม
เออพอกลางพวกเจ้าก็สาดไป
สิทธิ์แห้งนี่สิทธิ์มาแห้งนี่
แห้ง
<laughs> บ่เอาเนี่ยนะบ่เอา
เออ โอ้ เฮ็ดเอออย่าให้มันขึ้นคณะเด้อหยุดไปทางนั้นก่อนกูไปทางคุณก่อน
พี่บ่ถึงพี่นะพี่บ่ถึงพี่
ไป
พี่บอลยืนพี่บ่ถึงพี่
ไปบัดนี้พอแล้วตัวอะไรนี่ ไป เออไปโรดเจ้าอะไรมาไปโรดไอ้สัตว์เขาเลย
ได้อยู่แดดใช่ไหมเนาะ
แดดแล้วบัดนี้เนาะ
แดดแห้งแดดบัด มื้อเช้านี่คือครับ คือบดแห้ง
คือสิตกสิ
คือสิตกนี่
เพราะยามมาแรงนี่หึมอีกนะเลยนี่
โอ้ยหึมก็งามเลยตัวนี้
งามเลยได้นี่นะ
งามเลย
พอเวียนไปเลยบัดนี้ เออ พอแล้ว ว่าไปเลย ย่างไปนำ เออ เดี๋ยวค่อยบาน พอบัดนี้ไป ทั่วอยู่บ่
เจ้าจะยิงแข้วได้ แข้วห่างนะ
ไปบัดนี้ย่างไปอีก
คันแข้วห่างจะยิงแข้วได้ตู้เอ้ย
มันสิห่างบ่
มันสิห่าง
เจ้าว่าคือปลูกบักซีรีแท้อันนี้
เอาบ่แม่นบ่
ไปพอแล้วให้แม่เจ้าบัดนี้ โอ้
ถูซิดลงแน่นอนนะพวก
ให้น้องเตอแกเอาปูนลากมาด้วยบัดนี้ เฉพาะแถบนี้ ไป
ยังข้างนั้นเนาะ
เออ ยังข้างนั้น เจ้าเคยข้างไหน บ้านเบิ่งนี่ เออ เจ้ากะย่างเหาะยิ้มนี่ ไป ไป พี่น้องเอ้ย
นี่แถวตีนนี่นะ บ่มีฮอดเม็ดข้าว
เออ เอาหมวกมาพี่เด้อ ห้อยตีน
นี่แถวนี้ฮอดบ่มีเม็ดข้าว แถวนี้
มา ใส่ โอ้ สายนี่ก็น้อยโพดเนาะ
นี่น้อยโพด
ลงให้ใหญ่ก่อนนะตู้เนาะ
ลงให้ใหญ่ก่อน ผูกให้น้ำผูกให้คัก
เออ เพราะว่ามันเดี๋ยวมัน
ข้าวบ่พอเนี่ย หามาเพิ่มเด้
ข้าวบ่พออีกเด้
สิเอาให้น้อยนี่ไปนำนี่บ่พอได้นี่
ถ้าว่าจะเคยขังนี่เจ้าก็ย่างหิมคะนาเด้อ
พี่บอกก่อน
เออ นี่แหละ ถ้าว่าเจ้าเคยขังนี่จ้ะ เจ้าเคยหว่านอยู่แล้ววะ เออ บ่ยากหรอก
เนาะ หว่านนี่บ่เคยเชื่อ
เดี๋ยวก็หว่านแบบกล้าได้ แต่ว่าเขาก็บ่ต้องลงหลาย เออ นั่นแหละ แล้วเขาก็อ้อม มองตรงนั้นน่ะ มันลงบ่ได้ เจ้าก็สาดไปแล้วเบ่งหน่อย แล้วก็พอมันเป็นนั่นแล้วเจ้าก็
ทานเลย
ลกใส่
ใครเป็นทานในตู้
ขอบใจ ป้าเนาะ เฮากะ โอ้ เมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย ให้แม่น้องมะนาวหว่านข้างนี้เนาะ ผู้เด้อกลาง ผู้เด้อ ห้อยตีนยาง นั่นแหละ เถิงอีดอกไปแล้ว เฮาอ้อมไป น้องเตอยังไปตัดโพดไม้บ่ แม่นะ ใครเตอล่า ฮะ
มันห่างก็ได้เหรอ
เออ
ไปไกล
พอแล้ว ห่างๆ ไปรถ มันจะถี่โพด ยุ่งเข้าไปกลางน้ำไหน <laughs> ไปเนาะพี่น้อง อ๋อ ให้แม่นน้องนาวานทะ
โอ้ย เขาจะวาน
ข้าวเช้าเฮาบ่นี่
ข้าวเช้าแล้วนี่
นี่พี่น้อง ป้า น้องเตยเพิ่นไปก้านกบเมื่อคืน
ปิ้งเขียดปิ้งกบ
ปิ้งเขียดปิ้งกบตำบักถั่ว อยู่ห่มไม้เพิ่นว่า
เก็บแจดอกถั่ว ไม่เดียว
เป็นจั่งใด
เมื่อยเลย
เมื่อยเลย ป้า ไฮ่เดียวเมื่อยเลย ไฮ่เดียวยังบ่แล้วซ้ำ เห็นบ่ว่าอยู่
ง่ายๆ เนาะ
มันบ่ง่าย ถ้าดำนี่แฮงกว่านี้
ดำกว่านี้ โอ้ย สองมื้อบ่ได้ไฮ่นี่น่ะ บ่ได้ว่ามื้อ
โอ้ย อันนี้เอาเฮ็ดแบบทางฝั่งพี่น้องเฮาก็เฮ็ดไปซี่หลายเนาะ เพิ่นหว่านเอา
แถวหน้านั่นน่ะ แถวหน้าบ้านย่างเนาะ
เออ หว่านบ่แล้ว
เบิดหว่านได้
เบิดแล้ว เจ้าหว่านเบิดแล้ว มีแต่ว่า
เจ้าต้องขังน้ำให้ได้แล้ว
แม่น เข้า ถ้าเข้าไปข้างในเลิกๆ เรื่องกลางนะ เออ มันจังถึงกัน นั่นแหละเนาะพี่น้อง
บ่ได้ถึงในระบาดเขาบ่ย่างกลางอีกเนาะ
เดี๋ยว ถึง ย่างกลับกลางอีก
ยังสิกลับพุ่นอีกอยู่เด้ กลับกลางอีก
แถวเอาหิม แถวย่างไปแถวเอาหิมก่อน
ย่างไปเลยมื้อนี้พอแล้วค่ะ มันสิถี่โพด
เขามีถ่านฝึกใจโอ้ย มีถ่านสิดื้อเลย มีถ่านฝึกใจ
นี่น่ะ
ฝึกที่ไผเนี่ย
ได้อยู่ดอก ก็ซุ่มมาทางหนึงตู้
ยังบ่สุกเลย
โอ้
ป้าเนาะ บัดนี้เฮาสิลงพี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เฮาสิลงอันไฮ่ใหญ่ก่อนเนาะ ให้มีน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮาลงช้า น้ำมันสิบกน้ำแหละ
เหนียว
เหนียวกว่านี้ เฮาสิถ่ายยากเนาะพี่น้อง เฮาสิเอาทางหนึ่งก่อน แต่ว่าข้าวปลูกนี่บ่พออยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่พอ บ่พอ
ชื่ออันจะเขาขายซำใดเนาะ
มื้อแลงนี่อย่าลืมเด้อ มื้อแลงเด้อ หามาให้ได้เด้อ เพราะว่า
มีอยู่เขาปลูกผู้อยู่หน้านี่นู่นตาผู้
มันของไผนั่นน่ะ
ของเราเนี่ย
หา ขอเราได้
เนี่ยตะมอนผู้
เราบ่
บ่ได้ขอ ชื่อเอา
ชื่อแล้วบ่
ยัง
หา เฮ็ดจังได๋ฉันสิไปเอาได้เนาะ ทางก็
ไปเอาเนี่ย
เดี๋ยวมื้อแลงคุยเด้อ
ขึ้นแกงผู้
มีทุนจักหน่อยก็ไปซื้อมาโลด
แม่น
ถ้ามี เพื่อนคุณหน่อยว่ามีอยู่อ่ะ
เออ ถ้ามีเฮือนคุณหน่อยก็ขึ้นไปซื้อเอามื้อแลงเด้อ ขึ้นไปซื้อเอาแล้วก็ใส่รถที่คือเอารถจักร มื้ออื่นให้ได้ข้าวปลูกมื้ออื่น เพราะว่า
เวลามันจำกัด
แม่น เวลามันจำกัด เพราะว่าอ้ายก็สิเมือไถหุดนาอ้าย แล้วก็สิไถไฮ่ตะกร้าไว้ ก็พออ้ายก็ เราสิไปซื้อปุ๋ย ก็ไปซื้อน้ำมัน เราว่าประมาณจักมื้อเฮ้ย เราว่า อ้ายได้ตัวเราว่า ผู้ละ 10 มื้อว่ะ โอ้ เราว่า สิบ่เฮิงแท้เราว่า อ้ายบ่หยอกเราได้ ประมาณสองสามมื้อที่แล้วว่ะ สิแล้วอยู่ สิแล้วอยู่ดอกว่ะ เฮ็ดสองคนน่ะเด้ว่ะ
บ้านที่เพิ่มจัง คือตัวบ่เก่า
วันนี้อย่าไปเรื่อยเราคอยบ้านดิบางทีดอก แต่ฝั่งนี่แม่น้องมะนาวเพิ่นมาเพียงเนาะ
แข่งกันเอาแล้วบัดเจ้าก็มาเบิ่งบัดมันออก นี่เฮาว่านเปียว
<sighs> เนาะพี่น้องเอ้ย
หอมดิ
แม่น บ่มีคนไฟว่าตู้นี่
นี่หมดเลย
ลงให้พุ่นก่อนนะตู้เนาะกินข้าวก่อนเนาะ เอากับบุปักไทยลงเด็กเอาก็ เอาพอดีจั่วจั่วจั่วนี่ ไทยกลางเลยบ่
กลางนี่ก็ได้
ไทย ในกลางแล้วเนาะ
กลางนี่แบบใส่เปาะเลย
มันก็ปานวาเลยติ ก็ไทยทำนั่นแหละไทยได้
นี่แหละมันเป็น
มันสีเขียนสีเหนียวเนาะ บ่ปักลงเด็กไปตู้เอ้ย
แล้วโคตรเนาะ
นี่อยากเด็กโพดนี่ ต้องปรับอีกหน่อย เออให้แหละชอบเอาให้มันโลกปลายมันแล้วก็ มัดแล้วก็ลากโลดมันเลยเจ้าลากโลดทางนั้นน่ะ
แหงว่าเอาตัวเป็นง่าพุ
จักน้ำเล่าแหละ
มันง่าขามง่าหยัง
ยังก็ได้แบบอะไรก็ได้
ให้มันเป็นใบมันจึงติดไปนะ
มันติดเข่าไปแล้วมันติ
เธองามแบบใหญ่อ่ะเธอ
บ่ติดเขาได้ตกดินเลยคิดว่าสิติดไปนำ
มีแต่ตกดินเลยติ มีแต่เจ้ามาเบิงมาฝนตกก็ต้องออกมาเบิงว่าน้ำใดชำใดชำใดกักน้ำไว้ก็ เป่งออกน้ำถ้าว่ามันนั่น น้ำลายก็ เดี๋ยวมันประมาณจักทิศโตมันออก
ฝนตกมื้ออื่นฮื้อออก
แต่ผมตกเลย
ตกก็ออกคือกัน ขามันออกหาไป
นี่ มาทั่วไม่ใช่น่ะ
ป้าให้หน่อยหนึ่งช้อน
ไผมาส่งข้าวปลูกเมื่อเช้านี่
หนึ่งกล่อง
เออระบายได้
อ่า สอบเดียวจะว่าพ่อจักเหรอวะ
ได้กัน ลากตัวกับคดลงน้ำนะบ่ ลากไปทำหลังรอบเดียวพอแหละ
หน้าคูณน่ะเด้อ บานนั่น
ยัง
ป่วยเมียผักมาให้
ใช่
นี่บานน้ำตาล
เออวางตาลนะ
เห็นไหม
เดี๋ยวอะไรยังกิน
ว่าบวงมาไหน
ให้อ้ายกินได้ยกชดเลย ปอ <laughs> ลืมบาทนี่
ก็ลงพอไถหน้าแหละ
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะเปลี่ยนกันยกชดเนาะเห็นว่าคนจีนกินน่ะยกถ้วย โลด
เป็นไร
มื้อแลงเด้อ ขึ้นไปเอาข้าวปลูกเฮือนคุณน้อยเด้อ ขึ้นไปซื้อโลดกว่า เขาว่าเขาขายอยู่
เฮือนคุณน้อยมีแต่อ้วนเว้า
ระบบแม่น เฮือนคุณน้อยเขาว่าเขาขายอยู่
มันขายทุกปีได้เห็นมันอยู่
เออ ขายทุกปี เจ้าขึ้นไปแหละ ซื้อมื้อสิใช้รถจักรออกมา เพราะว่า
ชาวเวะเพิ่นว่าไผก็ว่าแม่วิ
ให้มัน
โอ้ย ชาวเวะไผไปบ่
แม่น บ้านเฮานี่แหละ เพราะว่ามื้ออื่นน่ะ เฮากำหนดไว้น่ะ 2 มื้อกับ 3 มื้อเนาะ เฮากำหนดไว้ แล้วให้ได้เขาปลูกมา บ้านให้เบิดโดดแถวนี้ อย่างน้อยก็จักสองสอบ หรือสอบครึ่งซะ มันก็ไฮ่เดียวสิเบิดเด้ ยังอยู่บ่ฝั่งห้วยน่ะ บ่ต้องเติม เออ เนาะ ที่ผมจัก
ห้างแน่ บ้านห้างแน่
เออ คอยห่างไปโลด มันอยากถี่โพดได้นี่
มาสิไปบ้านมา
โอ้ย
เอ้า บ้านได้บ้านแถวหิมน่ะ อันนี้บ้านแถวกลาง
เออ เออ เอาพี่น้องเอ้ย
ไอ้ยางมาจีอยู่นี่ที่ใหญ่อยู่
เนาะ เนาะพี่น้องเอ้ย
เอาตื้ออยู่ได้นี่นะ
ไหนๆ อย่างว่าเขาตึงอยู่ มันเฮาบ่ต้องถี่ปานใดก็ได้ดอก
บ่ได้ถี่ปานใดเขาเบิดไว้
เออ เฮานั่นดิ ถ้ากลางบ่ได้ฮอดเลย
ให้น้อยเนาะ
เออ หาใหญ่เด้ บ่ได้ยอดปานใดดอก ได้สองไฮ่นี่มันจัก
สองได้สองไฮ่ได้หรือ
เนาะ ได้ทออันไฮ่ใหญ่ก็จะจากเบิดแล้วนี่
ทำมาสองถ้วยสามถ้วยก็พอแล้ว ไฮ่หนึ่งพอลำพอดีเพิ่นว่า
ห่านอันนี้หลายเติบเลยได้นี่
บ้านห้างก็บัดนี้
เออ ห่างไป นี่มันจากถี่โพดได้ สังขบานกล้าได้นี่ เจ้าสิไปทางใดบัดนี้
ทางกลาง
จื่อบ่ห้อยน่ะ
ลองเฮ็ดอะไรมันบ่มีบ้านใช่ไหม <laughs> บ้านบ่ถึงมันไม่ไกล
พูดพูด บ้านแล้วนี่นะ เจ้าย่างกลางรถ
โอ้ย ที่เป็นไรวะ
จื่อเด้อ ฮอดหม่องใดนะ เออ หั่นแหละ บ้านแล้วนี่ ยับไปรถ ยับไปอีก มันจะถี่โพดฮะ อ่ะ เนาะ ให้นี่เพิ่นลองพี่น้องเอ้ย เพิ่นหว่านเองเลย ฝั่งนั้นบ่ต้องโยนใส่หรอก ฝั่งนั้นหว่านแล้ว ลองไปลากมันอยู่หาน้องเตอ อันนี้เจ้าเฮ็ดเอามาน่ะ ลากก็ได้ทางไหนแล้วเลย เดี๋ยวทางนู้นจัดการเองเนาะพี่น้อง ได้แล้วฮะ พอ เออ โยมใช่ไหม พอแล้ว ย่างพอโดด พอแล้ว เออ ได้ มันตกลงอยู่ดิ นี่เด้อ นี่เจ้าฮอดนี่เมื่อกี้
มาที่บ่ได้นะ
โอ้ย เห็นไม่เข้าก็คือได้
พุ่นข้างนั้นลากไปรถ เบิ่งตัวลากมันนี่นะพี่น้อง <coughs> แล้วเจ้าลากไปรถ ย่างให้มันถมมันนั่นแหละ มันน้อยโพดบ่ เออ ลากนั่นแหละ ย่างไปรถได้ เออ ให้มันจากเบาโพดเนาะ น้อยโพด นั่นแหละ เออ ลากไป ลากไป มันปกอยู่ดอกไม้เข้านะ ตัดไม้เฮ้ย ตัดใส่ไม้ มันเบาโพดนั่นน่ะ เออ กะมันดากก้อนหินถมมันก็ได้แล้ว โอ้ น้องพี่น้อง ย่างไปนำเรื่อยๆ เออ มันเบาโพดนะ <laughs> โอ้ น้องพี่น้อง เอามา มาสิหว่านเองเพิ่นว่าเนาะ ตอนนั้นอยากเหนียว วันนี้เฮาสิลงไฮ่พุ่นก่อนพี่น้อง ไฮ่ใหญ่พุ่นเนาะ ตัดโลด เออ เอาใหญ่ๆ โลด มาเลย เป็นอะไร <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่เพิ่นก็ว่าเคยหว่าน อ่ะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮากะแล้วนี่เดี๋ยวสิลงไถไฮ่ใหญ่พุ่นบัดนี้พี่น้อง กะสิกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ จังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ แล้วก็ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตาม กดให้กำลังใจตู้คำและตู้ซี แล้วก็ทีมงานปันสุขเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าพี่น้องเอ้ย จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะ ปิ้งเขียดมื้อนี้ เฮาก็สิกินข้าวกินน้ำกันเนาะตู้เนาะ กินข้าวแล้วก็ลงไฮ่พุ่น เพราะว่าข้าวปลูกเพิ่นกะยังบ่พอ ให้เพิ่นหาใหม่ อ่ะ จังใดกะคือสิประมาณนี้ ตู้คำคือสิขอตัวกล่าวคำว่า สบายดี สบายดี
ติดตามต่อ EP 2 พี่น้องเอ้ย
แม่น